ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Heroes War Counter Attack จากค่าย Com2uS นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าไงดีเกมนี้ยังไม่เปิดในไทยพอดีได้รับเชิญให้มาทดสอบนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลยกันละกันว่าเกมนี้มันเล่นเป็นยังไงประมาณไหนนะครับซึ่งกำหนดการเปิดจริงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเดือนเมษายนนะครับอันนี้เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ขอโทษด้วยกันละกันที่ยังไม่ทราบที่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันเปิดจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกอีกทีกันละกันเริ่มเลยกันแล้วกันครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนว Turn Base ครับแต่ว่ามันมีลูกเล่นที่มีจุดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกับชาวบ้านเขายังไงนะครับโอเคขอพาไปดูเรื่องของการต่อสู้ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเกมนี้ระบบการต่อสู้มีเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักด่านกันแล้วกันนะด่านไหนดีนะด่านนี้กันแล้วกันครับไปเริ่มเลยนะครับ แล้วก็จะมีการให้ตั้งตี้ครับซึ่งเกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันฉลาดอะคือมันจะจัดให้เราเองเลยอย่างเช่นไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสายที่ต้องต่อสู้ระยะประชิดมันก็จะจัดด้านหน้า2และไอ้พวกเนี้ยเป็นระยะไกลมันก็จะจัดด้านหลัง3ให้เลยแล้วถ้าเกิดผมเปลี่ยนคนเอา พระออกสักคนหนึ่งกันแล้วกันแล้วเอาสายโจมตีเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเปลี่ยนให้เลยเห็นไหมครับคือมันรู้ไงว่า เราควรจะจัดตี้แบบไหนหน้า3หลัง2เลยเงี้ยอยู่ที่ฮีโร่ที่เราเอาลงมานั่นเองซึ่งฮีโร่แน่นอนครับแต่ละตัวมีความสามารถแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับงั้นก็เริ่มเลยกันละกัน สำหรับกราฟิกนะครับก็ดูดีครับแล้วก็วิธีการเล่นนะครับอย่างที่บอกใช่ไหม Turn Base แต่สามารถควบคุมได้ครับว่าจะให้ตัวละครเราเนี่ยเดินไปทางไหนและการโจมตีเนี่ยมันจะมีอาณาเขตอย่างเช่นโจมตีเป็นเส้นตรงโจมตีเป็นกากบาทโจมตีเป็นวงกว้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเล่นจริงๆเนี่ยเราก็ควรที่จะทำการเคลื่อนที่เพื่อที่จะสามารถเข้าสู่ระยะการโจมตีของตัวละครเราได้ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดผมเดินถอยมาอย่างเงี้ยมันจะตีใครไม่ได้เลยถูกไหมครับก็ต้องเดินขยับมานิดนึงเพื่อที่จะโจมตีตัวนี้ได้หรือเราจะเดินมาทางนี้เพื่อที่จะโจมตีตัวนี้ก็ได้เห็นไหมครับแล้วดู skill ด้านขวาก็จะมีให้เลือกนะครับก็แล้วแต่เราว่าจะใช้ skill อะไรนะครับแล้วก็จะมีบอกชัดเจนเลยเห็นไหม ว่า skill นี้มีความสามารถอะไร skill นี้ความสามารถอะไรนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ skill นี้กันละกันเป็นการวางระเบิดไว้กับศัตรูครับ ฝังระเบิดใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีอาณาเขตบอกด้วยว่าถ้าเกิดระเบิดปุ๊บใครจะโดน damage บ้างนะครับโอเคเอาละตัวนี้เป็นพระครับผมยิงใส่ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับยิงธรรมดาไปครับเพราะว่า ยังไม่มีใครบาดเจ็บครับผมยิงธรรมดาไปก่อนส่วนน้องคนนี้ครับผมซื้อมาครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ <laughs> น่ารักดีครับเหมือนองค์หญิงน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ skill แกจะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าดุดันนิดนึงคือแกจะเน้นแบบสู้กับศัตรูเนี่ยเข้าไปแบบระยะประชิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเอาท่าไหนก่อนดี ท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับแกฟันเสร็จปุ๊บแกก็ควงต่ออีกหนึ่งทีนะครับก็คือ พุ่งไปใส่ศัตรูเป็นหลักเลย skill ของแกนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวแทงค์ครับก็มี skill เรียกให้ศัตรูเนี่ยมาสนใจตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าน้ององค์หญิงเนี่ยชอบเข้าไปใกล้ศัตรูไงแล้วองค์หญิงไม่ได้สายแทงองค์หญิงเป็นสายโจมตีอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะต้องเอาตัวนี้มานะครับช่วยคำรามอะไรเงี้ยดึงความสนใจมาที่ตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ยเนื่องจากเป็นสายแทงนั่นเอง อ่ะพอเข้าใจบริบทของการเล่นอย่างก็มันก็คือ turn base นั่นแหละแต่ว่ามันมีเรื่องของการบังคับเรื่องของระยะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ได้แบบว่าผลัดกันตีไปซะอย่างเดียวเข้าใจยังนี่แหละคือจุดเด่นของเกมนี้นะครับทีนี้เรื่องของ auto เรื่องของคูณ2มีครับด้านขวาบนเห็นไหม แล้วก็เวลา auto จะมี auto โจมตีกับ auto ใช้ skill แหมพูดผิดพูดถูกนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นเกมที่แนว turn base นะครับที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วยังไงต่อท่านผู้ชมก็ต้องดูไงว่าตัวละครที่ท่านผู้ชมมีเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างควรจะจัดยังไงอย่างตี้ผมอ่ะ ผมเล่นพระ2คน อะไรอย่างงี้เป็นต้นพระ2นักธนู1แท้ง1แล้วก็โจมตี1อะไรอย่างเงี้ยก็มันสามารถที่จะพลิกแพลงได้ตลอดนะครับ เนี่ยเป็นไง skill ulti ก็ดูดีครับ ใช้คู่กันด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไง <laughs> ซึ่งตัวละครที่เราจะได้มาฟรีๆก็ ตัวแท้งอะครับที่เป็นปีศาจนะอันนี้คือตัวแท้งนะครับแล้วก็น้องคนนี้ก็เป็นปีศาจนะ แล้วก็พระคนนี้เป็นคนนะครับคือเกมนี้มันจะแบ่งฮีโร่เป็น2ฝ่ายมีทั้งเป็นปีศาจและมีทั้งเป็นมนุษย์นะครับ นี่เข้าข้างหลังไว้ดิ นี่เรียกครับผม ulti มา ดุดันครับผม แต่บางทีก็ไกลเกินไปครับพวกสายที่อยู่ด้านหลังเข้ามาตีไม่ทัน <laughs> อ้าว ulti มาซึ่ง ulti สามารถขโมย turn ได้นะดูด้านขวามันจะเป็นเกจ ulti นะครับคือถ้าเกิดเต็มแล้วกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้เผื่อเราต้องการตัดจังหวะคู่ต่อสู้หรือว่าแบบ มันถึงจังหวะเนี่ยเฮ้ยตายแน่เลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดโดนศัตรูโจมตีอีกทีหนึ่งก็ใช้ skill ulti ของพวกสายพระก็ได้เพราะว่ามันก็จะฮิวให้กับฝั่งเราได้เลยทันทีนั่นเองเป็นการขโมย turn อะอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ตามนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมนี้มี3ดาวด้วยก็พยายาม เล่นให้มันไม่มีใครตายก็แล้วกันเดี๋ยวก็จะได้3ดาวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องเล่นเองเพราะว่าการเล่นเองเนี่ยยังไงมันก็ฉลาดกว่าการ bot อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดเล่นเองแล้วก็ยังไม่ไหวอีกอ่ะเราก็ต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครกันนั่นเองครับโอเคงั้นก็เนี่ยแหละคือการต่อสู้ของเกมนี้ครับมีจุดเด่นค่อนข้างหลายอย่างนะครับเอาล่ะทีนี้การต่อสู้ประเภทอื่นมีอะไรบ้างแน่นอนครับเกมนี้มีศึกชิงเจ้ายุทธภพครับ arena ครับผม ซึ่ง arena เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการต่อสู้ไม่ใช่ real time นะครับก็คือจะเป็น AI ของฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละนะแล้วก็แล้วแต่เราจะสู้กับใครก็ลองสู้ดูกันแล้วกันนะครับแล้วมันจะมีรางวัลแจกมากมายด้วยแล้วก็มีร้านค้าสำหรับที่จะต้องเอาเหรียญไอตัวที่ผมชอบเรียกแต้มเกียรติยศอะแลกเปลี่ยนของด้วยนะครับลองสู้ดูสักคนกันแล้วกันนะครับจัดทีมเลยก็อย่างที่บอกครับเกมนี้ฉลาดอยู่แล้วครับไม่ต้องอะไรมากคลิกๆไปมั่วๆเลยก็ได้ครับผม เริ่มเลยฝั่งตรงข้ามนี่เหมือนกับเขายังไม่ได้เซตทีมป้องกันหรอมั้งก็เลยมีแค่3คนอย่าลืมเซตทีมป้องกันด้วยนะ เอาล่ะเริ่มสู้ได้ครับผมแน่นอนครับก็ auto ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ เขายังไม่อัปเกรดตัวละครมาเลยครับผมเลยชนะชิวๆ อันเนี้ยคือข้อเสียคือ จริงๆแล้วเนี่ยผมควรกางโล่ให้กับตัวละครที่เป็นสายระยะประชิดซะมากกว่าเห็นปะนี่คือข้อเสียของการ auto นั่นเองครับ ก็ตามนี้ arena อย่าลืมมาลงนะ โอเคแล้วก็ตรงกลางครับตรงนี้แหละคือจะเป็นระบบการต่อสู้กิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งอันนี้ขอโทษด้วยที่ยังเปิดไม่ครบนะครับไปดูทีละอันแล้วกันนะครับล่าค่าหัวนะครับล่าค่าหัวเนี่ยบอสครับเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้และบางทีเราไปลง dungeon อะไรมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะเจอบอสแบบอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยบอสแบบว่าเอ้ยมีเวลาในการฆ่า2ชั่วโมงนะอะไรเงี้ยอย่าลืมมาฆ่ามันอะไรเงี้ยครับมีเหมือนกันแล้วบอสแต่ละตัวต่างกันยังไงก็ต่างกันแค่เทคนิคการสู้เล็กน้อยครับแล้วก็ดูของที่มัน drop ก็จะ drop แตกต่างกันไปเห็นไหม ก็ drop เป็นอาวุธนะครับเครื่องป้องกันอะไรต่างๆก็ต้องมาสุ่มกันอีกว่าจะได้ของแบบระดับอะไรแล้วก็ได้เป็นความแรงแค่ไหนคือเกมนี้อุปกรณ์มันจะแบ่งเป็นหลายส่วนเลยด้วยกันเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันครับก็เอาเป็นว่าถ้าสู้ไหวก็มาสู้กันแล้วกันครับพวกบอสเนี่ยมันจะได้รับอุปกรณ์ค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ก็ตามนี้ครับอย่าลืมมาสู้นะเพื่อที่จะเอาของรางวัลนะฮะ โอเคแล้วก็มีศูนย์ฝึกอันนี้ก็คือจะเป็นการฝึกจริงๆตามชื่อออกมาเลยคือมันจะมีเหมือนกับเป็นภารกิจย่อยให้เราทำครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักด่านกันละกันอันนี้เป็นภารกิจสนับสนุนก็คือจะเลือกได้แค่ตัวละครที่เป็นสายสนับสนุนเท่านั้นนะครับและต้องใช้ตั๋วในการลงด้วยนะเมื่อเข้ามาแล้วครับเราก็จะมีให้เลือกตัวละครแค่ตัวเดียวนะอันนี้เป็น NPC ที่เขาจะมาปรากฏตัวอยู่ในภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวเล่นด่านนี้ให้ดูกันละกันไปเริ่มเลย โอเคก็ศัตรูจะมี2 wave wave แรกเฉยๆไม่มีอะไรครับ auto ไปเลยก็ได้ wave แรกมันเป็นแค่ซอมบี้ธรรมดาครับ โอเคทีนี้ wave ที่2ครับมันจะเป็นกติกาที่แบบว่าห้ามให้ NPC ตายเข้าใจไหมเพราะนั้นเราต้องเลือกตัวละครที่มันสามารถมา heal หรือว่าสามารถมา buff ให้กับ NPC ไม่ให้ตายนั่นเอง เข้าใจยังนี่แหละก็คือจะเป็นลักษณะของการทำภารกิจฝึกซ้อมแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่สายนี้สายเดียวใช่ไหมครับมันมีทั้งสายแท้งสายจู่โจมด้วยเพราะนั้นก็คือเป็นการฝึกฝนจริงๆครับ เดี๋ยวนะตายปะเนี่ย โอเคเกือบตายครับ <laughs> นี่คือข้อเสียของการ auto นะครับคนเล่นเองนะครับเราจะได้ฮิวได้เนาะประมาณนี้แล้วเราจะได้แต้มมันนี้มาด้วยซึ่งแต้มเนี่ยไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครเดี๋ยวค่อยไปพูดทีเดียวเนาะในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับคือเกมนี้กิจกรรมมันเยอะแล้วแต่ละกิจกรรมจะมีแต้มเป็นของตัวเองอ่ะเพราะนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดเราเป็น hardcore gaming อ่ะมันมีหลายวิธีมากที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้ครับก็ คือการทำภารกิจเหล่านี้นั่นเองส่วนนี้ก็คือเป็นลักษณะของยังไงดีเรียกว่าแนว Survival ก็แล้วกันนะครับเราส่งตัวละครเนี่ยไปสู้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 ตามฉากอ่ะแล้วมันก็จะมีของให้เก็บด้วยก็เลยอย่าลืมเก็บแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครไหนที่เลือดลดไปแล้วมันจะลดไปเลยเพราะนั้นตัว heal จะสำคัญมากนะครับก็เนี่ยแหละคือจะเป็นลักษณะของการเล่นแบบ Survival ครับผมแล้วก็มันจะมีของชิ้นนี้ด้วยนะอันนี้จำไว้ครับนี่แต้มทหารรับจ้างครับซึ่งอันนี้เนี่ยได้จากหลายกิจกรรมครับแล้วมันเอาไว้จ้างทหารรับจ้างได้ด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ค่อยว่ากันนี่จำไว้แล้วกันครับว่ามีของเยอะครับส่วนปาร์ตี้ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเซิร์ฟเปิดจริงมันอาจจะเปิดก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคอ่ะทีนี้ครับแล้วฮีโร่ของเราเนี่ยหามาได้ยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับด้านล่างครับทำสัญญานี่ทำสัญญาก็คือการทำสัญญากับฮีโร่นั่นแหละครับซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นมันแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายมนุษย์กับฝ่ายปีศาจนั่นแหละฝ่ายมนุษย์คือสมาพันธ์นะครับปีศาจก็คือฮาร์สนะครับก็ไม่มีผลอะไรอ่ะเราก็สามารถเล่นได้ทั้งคู่นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะชอบตัวไหนเนี่ยเราจะซื้อเนี่ยเราก็คลิกดูได้ครับอย่างเช่นน้องคนนี้โอ้โหน่ารักจังเซ็กซี่จังอะไรอย่างนี้เราลองมาดูแล้วกันว่าแกมีความสามารถอะไรบ้างก็ดูด้านขวานี่คือ skill ของแกเห็นไหมครับบอกค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วและเป็นภาษาไทยแล้วด้วยไม่ต้องอธิบายมากนะครับแต่ผมเนี่ยเวลาที่ผมจะซื้อตัวละครนะผมดูจากอะไรหนึ่งเลยคือผมจะดูหน้าตาครับ เป็นหลักเลยถ้าหน้าตาสวยผ่านหล่อเหลาเอาการเท่ผมซื้อเลยความสามารถพวกนี้ผมไม่ได้สนใจเลย <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงส่วนอันที่2ที่ผมพิจารณาก็คือผมขาดสายอะไรอยู่คือเกมนี้มันก็แจกตัวละครมาตามในเรื่องในระดับหนึ่งอยู่แล้วเช่นสายแท้งอย่างคนนี้เขาแจกมานะครับถ้าเกิดแจกคนนี้ผมบอกเลยฟินกว่านี้อีก <laughs> แต่เขาไม่ได้แจกคนนี้ไงเขาแจกคนนี้แท้งเนี่ยครับที่เขาแจกมานะครับแล้วก็คนนี้สายจู่โจมที่เขาแจกมาก็จะเห็นว่าเป็นฝ่ายที่เป็นฝั่งปีศาจนะครับแล้วก็อีกตัวนี้ที่เขาแจกมาคือน้องคนนี้คนนี้งานดีอยู่แล้วนะครับแล้วผมชอบ skill ulti แกมากเพราะว่าแกยิงรัวๆไงจริงๆมันโดนหลายเป้าหมายนะถ้าเกิดว่าศัตรูเหลือตัวเดียวแกก็จะยิงใส่ตัวเดียวคือแบบว่าโอ้โหโอเคเลยคนนี้แจกมาแจ่มมากครับแล้วก็พระอีกคนหนึ่งคือคนนี้น้องแว่นเนี่ยแหละเขาแจกมา4คนให้ฟรีๆที่เหลือก็แล้วแต่เราอ่ะเราจะไปจ้างอะไรยังไงก็แล้วแต่ซึ่งการจ้างก็สามารถใช้เงิน cash ได้ครับก็คือเพชรนั่นแหละ อันนี้เยอะก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเขาให้ผมมาทดสอบนะครับก็เขาเลยให้มาเยอะในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ครับคนแรกสุดที่มันเป็นกรอบสีนี้ไม่ใช่ rare หรืออะไรนะคือมันเป็นกิจกรรมของแต่ละวันครับทุกๆ1วันเขาจะ refresh ฮีโร่มาขายซึ่งไม่ได้ขายโดยใช้เงิน cash นะครับขายโดยใช้ไอแต้มทหารรับจ้างจำได้ไหมอ้าวกดผิดมันพามาที่ไหนวะเนี่ยร้านค้าไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนกลับก่อนนี่แหละคือ ถ้าเกิดเรามีแต้มนี้เยอะเราไม่ต้องใช้เงิน cash ก็ได้ไงแต่ว่ากว่าจะได้แต้มนี้ 8,000 ก็ต้องเล่นสักพักเหมือนกันนะเล่นสักพักเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดมีตัวไหนที่เขาสุ่มมาขายแล้วเราต้องการเนี่ยแล้วเรามีไอ้นี่มากพอก็ซื้อเลยกันแล้วกันนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับวิธีการได้มาซึ่งตัวละครนะครับคือการซื้อนะครับไม่ได้มีการสุ่มกายปองได้นะครับแต่เกมนี้มีกายปองไหมมีครับอยู่ตรงนี้ครับสุ่มการ์ด แล้วมันสุ่มอะไรล่ะคือกายปองเนี่ยมันสุ่มเป็นการ์ดที่ไว้ติดให้กับตัวละครครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันแต่ตอนนี้สุ่มก่อนนะครับก็จะมีแบบสุ่มธรรมดาใช้เงิน cash หรือใช้ตั๋วก็ได้สุ่มพรีเมียมผมว่ามีตั๋วเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามีตั๋วใบเดียวเองอ่ะงั้นเดี๋ยวรอ10ใบก่อนแล้วกันแล้วค่อยเปิดทีเดียวนะครับแล้วก็มีสุ่มมิตรภาพอ่ะก็คือต้อง add เป็นเพื่อนกันแล้วส่งหัวใจหากันได้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันงั้นเอาอันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเปิด10รอบรัวๆเลยก็แล้วกันนะครับไหนๆเขาก็ให้เพชรมาทดสอบอยู่แล้วนะฮะ จัดไป มีสีฟ้าอันเดียว <laughs> ลองเปิดสีฟ้าดูดิ โอเคเป็นการ์ดระดับ SR นะครับ อ่ะเปิดทั้งหมดเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครนะครับอันนี้เป็นการ์ดที่ติดให้ตัวละครนะโอเคนะเดี๋ยวค่อยไปติดให้ดูนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดรัวๆเลยแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ SSR เนี่ยเราเปิดเกลือ10ครั้งเนี่ยมันก็จะได้ SSR แน่นอนในครั้งที่10นะครับเปิดเลยก็แล้วกัน ดูรอบนี้ดิ โอ้มี3ใบสีฟ้าเฮ้ยเป็นหมัดครับผม เป็น skill ทั้งนั้นเลย อ้าวตัวนี้สายแทงนี่หว่าใช่ป่ะแต่ผมยังไม่มีว่าจะซื้อมาอยู่ โอเคได้น้องแว่นด้วยแต่น้องแว่นผมมีแล้วไม่เป็นไรครับการน้องแว่นเนี่ยมีระดับ SR ด้วยนะคือจะบอกว่าการ์ดของที่เราเห็นมาเนี่ยมันมีหลายระดับนะเป็นการ์ดเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันมีหลายระดับ ดาบ ไอคนนี้ที่ผมก็มีนี่ที่เป็นสายฮิวเนาะเปิดหมดเลย <laughs> R รัวๆครับผมอ่ะเปิดไปครับผม skip เลยแล้วกันนะครับ <laughs> มีแต่ rank R โอเคโอเค skip <laughs> สงสัยต้องไปทำบุญ9วัด สำหรับผม9วัดก็เอาไม่อยู่ครับน่าจะต้องแบบ900วัดอะไรอย่างงี้6รอบไปแล้วครับผม ยังไม่ได้แบบ SSR นะ นี่มาแล้ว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  จริงๆผมอยากได้เป็นการ์ดตัวละครที่ผมใช้มากกว่านะ โอ้หอก3เล่มน่าสนใจเดี๋ยวค่อยไปดูความสามารถอีกทีนึง โอเคได้ SSR แล้วนะครับ มาแล้วใบแรกเปิดไป7รอบอ้าวโอ้มาอีกรอบมึงแล้วว่ะดูดิ ไดโลครับผมอันนี้ โอเคตอนนี้สังเกตนะเริ่ม SSR ออกแล้วนะครับ SR ก็เยอะแล้วเปิดต่อครับผม อ้าวกลับมาดวงเกลือเหมือนเดิมแล้ว <laughs> โอเค <laughs> เอาละสุดท้ายแล้วรอบนี้ได้ SSR แน่นอนนะฮะจัดไปดูดิว่าไอ้ที่ผมได้มาโอ้คราวนี้3ใบเลยว่ะ เอามาดิทีละใบทีละใบ ขอตัวละครที่ผมเล่นขอตัวละครที่ผมเล่นแล้วน้องนักดาบที่เป็นองค์หญิงอ่ะ อยากได้ใบนั้นมาก ยา อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูความสามารถกันทีหลัง คน แต่ไม่ใช่คนที่ผมเล่นไง <laughs> แต่ไม่ใช่คนที่ผมเล่นไงโอเคจบผ่านไป 9,000 แคสนะฮะก็ทำนี่ครับผม อ่ะก็อยู่ที่ดวงนะอยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมที่ทำกันมานะฮะเอาละพอเราได้การ์ดมาแล้วนะครับเราไปทำอะไรต่ออ่ะดูด้านซ้ายล่างเลยนะหัวผมบังอยู่อีกแล้ว ก็คือตัวทหารรับจ้างนะครับคือทำไมต้องมาที่ทหารรับจ้างเพราะว่าเราจะมาทำการอัปเกรดแกนั่นเองแล้วก็ติดตั้งการ์ดด้วยนะครับอย่างเช่นเอาน้องคนนี้ก็แล้วกันที่ผมชอบนะฮะ โอเคก็อัปเกรดอะไรได้บ้าง Booster EXP ครับก็สามารถเอา Booster EXP เนี่ยใส่เพื่อที่จะเร่งเลเวลได้นะครับคือช่วงแรกอาจจะหายากนิดนึงต้องเล่นไปสักพักก่อน ต้องเล่นไปสักพักก่อนเดี๋ยวมันจะมีการผลิตพวก Booster EXP อะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยๆรีวิวไปทีละระบบนะฮะ เอาละเสร็จแล้วนะครับด้านขวาครับจะมีเรื่องของเกรดด้วยจำได้ไหมระบบฝึกซ้อมอ่ะที่ผมเอาสาย heal ลงไป heal NPC อ่ะเนี่ยแหละครับเราสามารถอัพขั้นให้กับตัวละครได้โดยใช้แต้มเหล่านี้นะครับมีวัตถุดิบเพิ่มพลังอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมซึ่งวัตถุดิบมันก็จะแตกต่างกันไปก็ตามแต่เราเอาสายไหนไปลงนั่นแหละอย่างเมื่อกี้ที่ผมได้มาก็คือเป็นเหรียญตานี้เพราะว่าผมใช้สาย heal ลงไงก็เอามาอัปเกรดความสามารถพื้นฐานได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราอะว่าเราจะอัพอะไรก่อนก็อัพไปนะครับอันนี้มันจะเป็น rank C หมดเลยทุกตัวนะ ก็อัพได้ก็อัพไปนะครับ โอเคนอกจากตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของตัวบวกด้วยแต่ว่าอันนี้ต้องเลเวลตันก่อนซึ่งอันนี้ยัง test ให้ดูไม่ได้นะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองครับซึ่งก็ติดตั้งได้แล้วก็มีเซตด้วยเซตของอุปกรณ์ก็คือดูที่บริเวณขวาบนของรูปอุปกรณ์ก็จะมีบอกเซตก็ง่ายๆครับให้ใส่เซตเดียวกันมันจะบวกความสามารถเช่นอย่างเนี้ยคลิกเข้าไปดูก็ได้ครับ เซตเอฟเฟกทำลายล้างครับใส่4ชิ้น Attack จะบวก35แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นมันมีสีด้วยใช่ไหมมันคือความแรงของอุปกรณ์นั่นแหละครับขาวเขียวม่วงสูงกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่มี <laughs> นะลองดูกันแล้วกันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันอัปเกรดได้ด้วยนะครับมีการเพิ่มพลังซึ่งผมชอบมากเลยมีการเพิ่มพลังแบบต่อเนื่องด้วยตีบวก15ไปเลยแต่ หลังๆมันมีแหกด้วยนะมันไม่ได้ติดตลอดนะครับ เนี่ยเห็นไหมแหกแล้วการตีบวกเกมนี้ใช้แค่เงินครับเพราะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเงินเยอะเนี่ยมันก็จะตีบวกได้รัวๆนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอะว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเริ่มไปสู้ไม่ไหวแล้วเล่นเองก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวเนี่ยก็อย่าลืมมาอัปเกรดความสามารถให้กับอุปกรณ์ที่เราใส่ด้วยมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาใส่มาติดอะไรให้เรียบร้อยนะหรือถ้าเกิดมันมีเยอะเกินไปเราก็ย่อยทิ้งก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็ย่อยไปมันก็ได้ตังค์กลับคืนมานะครับนะก็ดีกว่าทำให้รกช่องนะครับและได้ไอเทมมาด้วยครับบูดูนครับผมวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นต่ออีกทอดหนึ่ง <laughs> โอเคก็จะมีราวๆนี้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็ด้านล่างคือการ์ดที่เราไปเปิดกายปองกันมาเมื่อกี้นั่นเองซึ่งอย่างที่ผมบอกการ์ดเนี่ยมันจะมีการ์ดตัวละครกับการ์ดที่เป็นอุปกรณ์ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนกับเพิ่มพลังใช่ไหมครับก็เพิ่มพลังคือการตีบวกนั่นแหละเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนกันละกัน ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าไอตัวการ์ดเนี่ยมันจะมีระดับความ rare อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือพยายามเลือกให้มัน rare ที่สุด แล้วก็พยายามไปตีบวกด้วย อย่างเงี้ยผมควรตีบวกเพราะว่ามันมีซ้ำๆกันเยอะไง ตีบวกเลยก็แล้วกันเพิ่มพลังไป แล้วก็เอาอันเดียวกันนี่แหละมาบวกได้ครับ หรืออันไหนที่เราไม่ใช้แล้วเราก็เอามาบวกได้เหมือนกันนะ ไม่เป็นไรอันนี้ หาเจอป่าวะเนี่ยอันนี้แล้วกันนะ บวกไปครับผม เรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือความเสียหายของ skill นั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดเราเอา rank ที่สูงขึ้นอ่ะไอ้พวกความเสียหายมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วมันไม่ได้บวกความเสียหาย skill อย่างเดียวนะ บวกความไอ้นี้ด้วยนะ status ของตัวละครด้วยนะครับ นี่คือจะเป็นการ์ดของทหารรับจ้างหรือตัวละคร เมื่อกี้ผมได้คนไหนมาใหม่นะ ขอดูก่อน น้องนี่น้องนักดาบนี่ผมยังไม่มีติดเห็นไหมครับ มาติดเลยครับผมเนี่ยจะได้เพิ่มความเสียหายเข้าไปอีกเห็นไหมแจ่มเลยครับผม เอาละทีนี้นะครับ นอกจากการ์ดทหารแล้วก็คือจะมีการ์ดสวมใส่อยู่ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่าการ์ดท่าไม้ตายครับ ก็คลิกเปลี่ยนเอาด้านขวาได้ เสร็จแล้วเนี่ยการ์ดท่าไม้ตายคือมันจะยังไง มันก็จะบวก status ให้กับเรา และก็จะเพิ่มความเสียหายให้ ultimate ให้กับเรา และจะมีความสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ด้วย แล้วควรใช้การ์ดอะไรท่านผู้ชมต้องอ่านครับ คือบางการ์ดเนี่ยแบบโจมตีศัตรูแรงขึ้น 20% แต่ศัตรูต้องหลับอยู่นะศัตรูต้องมึนอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบไปทำ combo กับตัวละครที่มันมี skill แล้วทำให้มึนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย โจมตีแล้วหลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงว่าอ่านเป็นหลัก ต้องอ่านเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นในการที่ SSR ที่ผมได้มามีอะไรบ้าง อันนี้ครับ ก็ status เพิ่มเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย ultimate 47แน่ คือจะบอกว่าถ้าเกิด rank เดียวกันจะบวกเท่ากันครับ เห็นไหม SSR จะบวกเท่ากัน แต่ที่ต่างกันคือตรงนี้ครับ อันนี้เขาบอกว่าเพิ่มเกรดท่าไม้ตายเพิ่มเติมอีก 20 หน่วยเมื่อเข้าสู่ wave ใหม่ ก็คือเวลาเราต่อสู้เนี่ย มันจะมีเป็น wave ใช่ไหมครับ ค่า wave แรกเสร็จปั๊บ ขึ้นอีก wave หนึ่งปั๊บ เกรด ulti เพิ่ม 20 ชอบปะล่ะ ถ้าชอบ ก็ใส่แค่นั้นเองนะครับ และนอกจากการใส่จะมีการเพิ่มพลังด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ก็ทำให้ความสามารถมันสูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีการ์ดประจำตัวเอง เพื่อทำให้ skill แรงขึ้น แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นท่าไม้ตายเพื่อเพิ่มความสามารถท่าไม้ตาย แล้วก็ passive ability ให้กับเราด้วย เพราะฉะนั้นเกมนี้มันหลากหลายมีมิติในการเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่า arena มันแน่นอนอ่ะ จัดการ์ดกันสนุกเลยอ่ะ จัด combo กันเอาตัวนั้นคู่ตัวนั้นตัวนี้โน่นนั่นนี่เพียบบอกเลย ใครมีทีมในฝันแชร์กันได้นะครับ แชร์กันได้เลยครับผม ทีมในฝันของผมไม่มีครับ มีแต่ทีมหน้าตา เน้นหน้าตาอย่างเดียว <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือระบบหลักๆของเกมนี้นะครับ ส่วนปลีกย่อยก็จะมีอย่างเช่นพวกระบบกิลด์เกมนี้ก็มีครับ ผมไปเข้า clan ใครอยู่ก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทดสอบเหมือนคนอื่นเขาเนาะเนี่ย clan คนเกาหลีครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการวิจัยมีการศึกกระชับมิตรด้วยนะ ก็คือสู้กับผู้เล่นที่อยู่ใน clan ของเราเองอะจะวัดกันอะไรเงี้ยก็สู้ได้ แล้วมีรางวัลคือเพิ่ม energy ให้เราด้วยนะ คือก็พูดง่ายๆคือใครที่เป็น hardcore gaming อ่ะควรหากิลอยู่เลย แล้วก็ท้ากับคนในกิลอ่ะสู้ด้วยจะได้รับพลังงานด้วย จะได้เอามาปล่อย bot ใช่ไหมทำภารกิจอะไรกันต่อไปนะครับ ส่วนอื่นๆยังไม่เปิดนะครับ ก็อันนี้อาจต้องเล่นไปเพิ่มเติมครับ แต่เราก็เห็นแล้วล่ะว่ามีนี่ด้วยบอสกิลด้วย น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ อีกอันนึงนี้ครับการสร้างนะครับ การสร้างก็เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมาสร้างของได้สร้างพวกน้ำยาเห็นไหมครับ มันก็จะมีอันเนี้ย4อัน แต่ละอันก็จะผลิตของแตกต่างกันไป อันนี้ก็ผลิต EXP อันนี้ก็ผลิตตัวอาวุธใช่ไหมครับ อันนี้เมื่อกี้เราขายอาวุธไปใช่ไหมสลายอาวุธไปเนี่ยได้พวกโมดูลมานะครับก็ลองหาอุปกรณ์มาครับกันละกันนะครับส่วนในนี้คือเป็นปลด limiter นั่นแหละ item ชิ้นเนี้ยแต่พอดีตัวละครผมยังไม่เวลตันไงก็เลยที่ผมบอกอ่ะยัง test ได้ไม่ได้คืออันนี้แหละแล้วก็จะมีเจียระไนอัญมณีด้วยนะครับก็ได้ red diamond นะครับถ้ามีของอย่าลืมมาสร้างนะครับ สร้างเลยกันละกันครับ แล้วก็มันจะมีสล็อตอยู่ด้วยนะไม่ได้หมายความว่าจะสร้างได้ตลอดกาลนะครับอันนี้ก็คือต้องจ่าย 5,000 เพื่อปลดล็อกให้สร้างของได้หลายๆอันพร้อมกันนะครับ นี่คือจะเป็นระบบปลีกย่อยเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อื่นๆอย่างเช่นอันนี้ความสำเร็จ achievement ต่างๆนะครับก็อย่าลืมทำนะพวกกิจกรรมประจำวันนู่นนั่นนี่ อันนี้ต้องทำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ด้านขวาบนครับมันจะมีแอบไว้อันเนี้ยคือเป็น quest เหมือนกับ quest มือใหม่อ่ะเขาจะคอยแนะนำว่าให้เราไปควรไปทำอะไรควรไปทำอะไรแล้วมันก็มีรางวัลให้เราค่อนข้างเยอะด้วยนะเห็นไหมครับ งั้นก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ก็แล้วกันนะครับมี quest แจกของเพียบเลย ทำตามนี้แหละถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรทำตามนี้นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะฮะ สำหรับที่เหลือเนี่ยของเกมเนี่ยมันจะแอบอยู่ด้านขวาบนครับซึ่งบางอันมันก็จะซ้ำกับด้านนอกที่ผมพูดแต่บางอันก็จะไม่ซ้ำอย่างเช่นระบบเพื่อนจะไป add หากันจะส่งหัวใจให้กันก็คืออยู่ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมไป add หากันกันละกันเนี่ยก็เมื่อกี้ผมส่งของรางวัลไปหมดแล้วนี่เนาะ แล้วก็จะมีตัวของอันนี้ครับสมุดสะสมด้วยนะเอฟเฟกต์สะสมคือยิ่งเรามีตัวละครเยอะหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้รับ status มาด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นนะว่ามีการสะสมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ลองดูกันแล้วกันครับส่วนร้านค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยเน้นมากในช่วงนี้เพราะว่ามันยังไม่เปิดจริงถูกไหมครับถ้าเปิดจริงแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะเลยก็เลยอาจจะไม่ได้เน้นย้ำอะไรมากแต่เกมเนี้ยมันจะมีตัวของการแจกของฟรีอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็พวกซื้อ item สะดวกซื้อทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยตั๋วสุ่มอะไรเงี้ยนะครับก็ซื้อได้ครับพวกพลังงานอะไรเงี้ยนะครับก็มีเยอะแหละนะก็ลองดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ แต่ผมกลัวมันเปลี่ยนไงตอนเปิดจริงอะเนาะ เนี่ยร้านค้าการ์ดก็มี ร้านค้า Neo Stone ปลด limiter ด้วยนะระดับ S M L มีครบ ร้านค้าแต้มอันนี้คือไอแต้ม Survival ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้แต้ม Arena แต้ม Arena มีขายของ <laughs> นี่ด้วยนะ4 ดาวด้วยน่าสนใจน่าสนใจดูดเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ร้านค้าโทเค็นลืมบอกไปโทเค็นได้มาจากไหนคือเราเอาการ์ดไปขายอ่ะ แล้วเราจะได้พวกที่มันเป็นไอเนี้ยมา ก็คือเราขาย rank ไหนก็จะได้อันนั้นนั่นแหละได้อันนี้มาก็เอาลองมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวพาไปขายให้ดูกันแล้วกันนะว่าขายตรงไหนครับเดี๋ยวออกก่อน ให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนครับที่เป็นรูปกล่องและมีลูกศรเนี่ยอันนี้คือกระเป๋าของเรานั่นแหละอันนี้คือการที่เราได้มาใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ใช้แน่ๆเรากดย่อยเลยก็ได้นะอย่างเช่นพวกเนี้ยผมไม่ใช้แน่นอนย่อยนะครับปุ๊บก็จะได้มาแล้วเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็ต้องชั่งใจดูนะเพราะว่าการย่อยการ์ด SSR นี่ ต้องมั่นใจจริงๆว่าไม่ได้ใช้อ่ะไม่งั้นก็ไม่คุ้มที่จะย่อยนะอันนี้ลองดูกันแล้วกันย่อยได้หมดอ่ะไอเทมการ์ด skill อะไรพวกนี้นะครับไอเทมที่มันเป็นท่าไม้ตายก็ย่อยได้นะ ส่วน option ของเกมนี้นะครับมันก็จะแอบอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับการตั้งค่าเห็นไหมนั่นแหละก็จะมีการแบบเปลี่ยนภาษานะครับเซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์ไทยด้วยนะแล้วก็จะมีพวกกราฟิกที่ผมเปิดเนี่ยคือสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ละทั้งคุณภาพกราฟิกแล้วก็ frame rate นะครับแล้วก็เล่นใน BlueStacks หรือว่า Emulator ต่างๆได้ก็อย่างที่เห็นอ่ะที่ผมเล่นอยู่นี้ก็คือใน BlueStacks อะไรอย่างงี้นะครับเล่นได้ครับผมปล่อย bot ฟาร์มกันยาวๆได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับรีวิวฉบับเบื้องต้นของเกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยว ตอนนี้มันมีกิจกรรมแล้วก็มีฮีโร่คนไทยด้วยถ้าจำไม่ผิดคือน้องมาริสาเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนี่น้องมาริสานะครับก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างร่วมสมัยครับก็คือมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วยแล้วก็แบบว่าออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นด้วยเนาะเกาะอกอะไรเงี้ยกางเกงยีนขาสั้นก็ค่อนข้างร่วมสมัยเลยทีเดียวซึ่งอันเนี้ยเขาแจกทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ขอโทษด้วยจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดได้เป็นรางวัล login อ่ะ login กี่วันกี่วันแล้วก็จะได้น้องคนนี้มาเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เขามีกิจกรรมแจกตัวเนี้ยให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในแฟนเพจด้วยนะครับก็คลิปนี้ออกมาอาจจะช้าเป็นนิดนึงก็ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะเช่นลงทะเบียนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังกันอีกทีก็แล้วกันเนาะคิดว่าไม่น่าจะพ้นเดือนเมษาต้นต้นเดือนเมษาแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ